อ่าโอเคครับผมก็เข้ามาสู่ช่วง Easy Cooking ครับ ใครก็สามารถทำอาหารได้นะ วันนี้จะมาทำ ข้าวผัด ทรงเครื่องนะครับผมก็มี ตูดไก่มีเนื้อหมูนะครับ แล้วก็นี่ ข้าว อ่าไส้กรอกแล้วก็ ไข่นะข้าวที่คลุกไข่แล้วเอาข้าวเย็นค้างคืนนะ แช่ตู้เย็นนะ แล้วก็ทำการคลุกไข่นะให้มันเป็นสีเหลืองทองทั้งหมดเลย แล้วก็มีนี่ ไก่ย่างอ่าก่อนอื่นเลยครับผมก็นี่ ตั้งกระทะฮะแล้วก็นำ เนื้อที่เตรียมไว้ใส่ลงไป อืมใส่ลงไปฮะ อืม ใส่ไปเลย โอเคครับ การเจียวฮะ เจียวจนเอ่อขึ้นเหลืองฮะเหลืองสุกนะฮะ อืม เดี๋ยวแยกหมูมาสักชิ้นหนึ่งก่อนอืม เรียกว่าสุกพอดียัง โอเคแล้วอืมหมูสุกกำลังกินแล้ว ตอนแยกหมูออกฮะ แยกหมูออกก่อนเลย อืม อันนี้ แยกหมูออกก่อนเลย ไก่ยังไม่ค่อยสุกนะไก่ก็เอาไว้ก่อน ทอดต่อไปฮะไก่ สุดไก่ อืม โอเค อ่าไก่ก็เริ่มเหลืองแล้ว หมูสุกแล้วนะหมูชิ้นเล็ก ไก่จะชิ้นใหญ่ไก่จะสุกช้าหน่อย โอเคเหลือแต่ไก่ละ อืม ถ้าปล่อยหมูจะไก่หมูจะไหม้นะ ไก่จะสุกช้ากว่านะ โอเค ไก่เริ่มเหลืองแล้ว ไก่นี่บังบังนะ เพื่อให้ความร้อนเข้าถึงเนื้อไก่ด้านในได้ดีนะ อืม นี่ฮะ พอไก่สุกแล้วก็นำไก่ออกมา อืมอืม เสร็จแล้วก็ตักน้ำมันออกฮะ ใช้แค่จำนวนน้อยนะ เอ อ่า ประมาณนี้น่าจะพอนะฮะ น้ำมันพอเดี๋ยวค่อยเติมเอาฮะ ต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปเลย แล้วก็ทำการ นำนี่เลยฮะ ผักฮะ มีกระเทียมกับ มะเขือม่วง ใส่ไปเลย คลุกกับน้ำมันนะ ให้มันกรอบๆ โอเค น้ำมันไม่พอนะ ทำการเติมน้ำมันเข้าไป โอเค เดือดละ ผักมันสุกง่ายแล้วนะ เราก็ผัดแค่แป๊บเดียวพอ อ่า ผักเริ่มเหลืองละ อืม โอเคฮะ ต่อไปก็นี่เลยครับ สิ่งที่เตรียมไว้นี่ ข้าวที่คลุกเครื่องไปหมดแล้วนะ ก็ไข่ใส่ไปเลย อืม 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 เออ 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 อืม ไปเลย อืม โอเค ข้าวนี้ได้ทำการปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ทำการ คลุกไข่เรียบร้อยแล้ว ตอนสุดท้ายครับก็ ผัดจนกว่าจะแห้งนะ อืม โอเค อืม โอเค ทุกอย่างก็เริ่มสุกหมดละ มา เราก็มาชิมกัน อืม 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 อร่อย ยอดสุโขย